สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกทุกท่านเนาะเอ้าได้แล้วเราก็ถึงเวลานะฮะ
ให้ให้ตะเปิดไว้ทำบุญเลย ครับ
เปิดกระเป๋อ
อ่ามารับประทานอาหารด้วยกันนะครับเนาะ
เอ็ตาเอ็ตาตัวนี้เปิดตะเปิดเอ็ตาจุดไหน
เออเปิ้ลกับเปิ้ลนะครับพี่น้องเนาะมามาเปิ้ลด้วยกันนะฮะ FC
ไป
ฮะ
เออเปิดขึ้นไปนะเปิดขึ้นไป
อืม ฮะอ๋อเหรอ
เปอะแปลแปลว่าไป
โอมาไปด้วยกัน
เออ
มาเจียวะด้วยกัน
มาจิวะนะ
จู จูแปลว่าเมื่อ
อืมนะ
เจียบปะ
เมื่อบ้าน
มา
เปิดละจู
เจียบปะกินข้าว
เอาเปิ้ลละจู
บ่แม่
อะ
เปิดละจู
เปอะเลยไป
มาเจียวะ
เดี๋ยว
เปิดละ
อ๋อ
ด้วยกัน
จูไปหมายถึงอะไร
เดี๋ยวทำคลิปสอนภาษาโซ่ให้บ่าวเจ้าพงษ์หน่อย
จูมันแปลว่ากลับบ้าน
เปิดละจูกลับ
อ๋อ
ไหนซิมดูนี้
บ้าน
อืมจู
จูปุจูอยู่ เขาก็จะว่า
เบอร์จู
จูแปลว่ากลับบ้าน
เขาว่าเพื่อผู้เดียว
อ่า
จูดง
เปอะแปลว่าไปทำงาน
เออจริง
แต่ว่าพี่สะพ้ยหนูน่ะ
อืมอร่อยมากเลย
เจ๊ดอยเด้
อืม
อืมภาษา
กินข้าวน่ะ
ภาษาบ่คือกัน
เจียวะเนี่ย
เจ้าว่าเจ้าว่าเจะโดย
ดอย
นะอ่าเจะโดยนะ FC เนาะมา
เดี๋ยวสอน
ดีนะครับ FC เรามากินขี้ด้วยกันนะพี่น้อง
โอ้ยเนาะ เอามาสร้าง
ไม้
มามา
ว่าเถอะ
มากินขี้ปลานิน
เฮ้ย
นะครับผม
เมียเจ้าไปอาบน้ำ
เอ่อก็เอาให้อย่ายับไปไหม
อันนั้นภาษาสวยมันว่าเป็นภาษาโซ่
เอามาพี่
โอ้ชัว
เอาไปพี่เออ
ภาษาสวยภาษาเขมรพุ่น
มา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 
แม่จะไม่กินบ่
โอ้โห
เอาเลยเอาเลย
มามามาพี่น้อง
กระดูกกับหัวปลาไว้ให้ลูกเขาเด้อ
เออ
อ้าวมันไม่มีขี้จริงๆเหรอ
มามีมามี
โอ้เอาออกหมดเลยเหรอ
จะกินทำไม มันหัวอาหารเนาะ
อื
อื
เที่ยนะเออ
ม
มก้องก้อง
เออ
อ่าก่อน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 
บิง
ไม่มีขี้เลย FC มันไม่อร่อยเลยอ่ะ
อืม อืม
มันขาดขี้อ่ะ
ครับ
แต่นายอินข้าวน้องก้อนนะ
แม่มาใต้คือบ่ออกกินข้าว
เนี่ยมาต่อยอิ่มอกอิ่มใจทำบุญ
โอ้แม่มาตัวอิ่มตำมักหุ่งเลยพ่อเอ้ย
เนี่ยมาต่อยกินกินหำมามี่ยังกินนี่
หามังมี่ที่ไหนยังไม่ได้ตำเลย
อืมอืม
อ้าวคนนี้เหรอ
พี่น้อง
หนูกินตำมักหุ่งแล้วเด้
ไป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 คุยที่บ้านนนท์ตัวเมีย
ไปสวีทกันที่บ้านด้วยพ่อเด้ออย่ามาทำให้ลูกๆเห็นได้
เออตอนนี้ ใส่เสื้อสวยแล้วก็สวิตเลย
อืม เดี๋ยวอันพี่อัน อะไรนะพี่ไทโซอิจฉาเด้
เอาตะโวไปโห พ่อปะโหพ่อละจะเอาละพ่อละไม่ได้เลยเสือเนาะโอ้เขาบ่เอาละเขาว่า
ได้มาปีกบาน
อืม
คนนี้เว้าหลาย
เออไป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 ให้
มามากินไกลไกลเนี่ย
ไม่ได้ทางนี้ที่นี่เขาบอกอะไรครับว่าไม่ได้
ได้ กินที่บ้าน
อืม
กินไปคุยไปเนาะ
อืม จ้างหลานนอนน้ำก็ได้ครึ่งได้
อืม
ได้ฮอดสามทุ่มเลยหายใจไม่ออก
ตาเอาอันนั้นเอาไว้ให้ลูก
โอ้กินสามคนนี่แบบปิ้งเยอะเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวกินด้วยเดี๋ยวกินกินกินเล่นนะ
อืม
เดี๋ยวไปให้พี่โอ๊ตสักตัวหนึงให้มันชอบกินก่อน
อืมพอปิ้งหัวอาหารให้กันกินมันก็ไม่ใช่เนาะ
ที่ไหน
มันต้องคั่วเอาขี้ออก
อืมไฟลุก
ถ้าจะกินนะต้องแช่มันไว้นานๆก่อนสักวันสองวันก่อน
โอ้มันก็ตายปะเนาะ
อยากจะอาบน้ำนานเนาะ
คิดมากยิ่งตาย
มานะ FC ไม่ได้กินขี้แล้วนะ
อืมอะไร
อืม
เสียเย่เนาะ
ไม่ได้นะ มันต้องเป็นปลานิลธรรมชาติเนาะ
นี่พอได้อยุมันก็
ใช่
อืมนี่ตะผมนี่ถ้าได้มาเนี่ยอร่อยเลย
หัวยังเลย
ไม่มีปลาสักตัวนะ FC ถ้าได้มาอร่อยเลย
จักอร่อยตรงไหน
อืมมันมีอยู่
ปีนี้แล้วเราสิลงปลาหลาย
อย่าดูถูก
นี่มัน
วันนั้นมาตื่น
ถ้าลงอะไรปลาดีเนี่ยเพราะมันมัน
เห็นไหม ของ x
มันยังไง
u ยังต้องสองรอบเลย
อืม
อืม
ๆเพราะว่าปีนี้แล้วค่อยสิลง
เฮ้ยอย่าซูนอย่าซูนลูก
แล้วก็นั่งชมวิวเนาะ
แม่
อืมเห็ดอันนั้นไง
ยังถูกเหรอ
นั่งทำกระต๊อบแล้วก็นั่ง
ไม่ไม่ปูที่ไหน
อืม
ชมวิวสองผัวเมีย
เดี๋ยวเราบอก ตั้งชื่อด้วย
เออหลายคนก็ได้
ถ่ายอะไรวะ
เออสองผัวเมียเลย
ฟังเอา
แล้วก็
พรุ่งนี้แยกย้ายกัน
ใส่มอง
แต่ละที่
กี่วันนะช่างพง
อะไรนะ
เดือนหนึงอ่ะ
ประมาณกี่วันนะย้ายกัน
ประมาณ
อาทิตย์กว่า
ประมาณไอ้ในเสร็จนั่นแหละ
อ๋อ โอเคเนาะ
อืม
โอเครู้เรื่องกัน แต่อย่าทิ้งโครงการนะชอบไปเนาะ
โว้ย จะทิ้งได้ไงเนาะโครงการของเรา
โครงการนี่คือเราต้องสานต่อนะมัน
เราเดินมาไกลแล้ว
เออเพราะว่ามีสิทธิ์รุ่งมากมายนะ เพราะว่าเนี่ยหนึ่งเราเป็นทีมแรกของประเทศไทยไง
อืม
ผมว่าต้องมีอะไรดีเซอร์ไพรส์เราแน่นอนแหละ
ใช่
แต่ภาคภูมิใจในทีมแรกของประเทศไทยอะนะ
ใช่เนี่ย
อืม
นะผมภาคภูมิใจมากนะเพราะว่าเป็นเห็นแต่เขาช่วยเมืองลาวไงเมืองไทยตัวเองไม่ไม่ช่วยไงนะเออ
เนาะ
เราจะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงฤดูหน้าฝน
เออ
เห็นแต่คลิปเมืองลาวหน้าฝนเราก็ต้องหยุดทำ
เออใช่ใช่
หน้าฝนหยุด
นา
เออ
ประมาณระบาด
ใช่ใช่
แล้วเราก็ต้องทำนาเนาะ
อืมเราทำงานด้วย
อืม
มามาช่วยผมดำนาด้วยนะ
ค่อยก็ปี ปีนี้ค่อยก็จะทำนาได้นะ
เดี๋ยว
อืม
อืม
โอ้ยในทำนานเราใช้เงินทำนาได้เรา
อันนั้นค่อยไม่ให้พ่อปูค่อยทำได้ของที่เพิ่นยกให้แอดไนน่ะ ค่อยจะทำเองสองคน
ทำนามาสบายแล้วหวานอย่างเดียวไม่ได้ดำเลยแป๊บเดียวสองวันก็เสร็จแล้ว
อืม ทำเองถ้าฟังนะครับพี่น้องทำเองสองคนแต่บอกให้ผมมาดำช่วยนะฮะ
ใครเรียก
ให้โตมาซอยไถ
ฮะใครเรียก
โอ้บักกันในลึกลักนาย
อืม
เราก็นำมามืออลองอลังอืม
ด่วน ขาวด่วน
ล่าสุดนะตัวแตกไหมพี่
ก็ไปเบิ่งเมียจะดูก็อาบน้ำโดนแผลว่าแม่นมื่นบ่
อืม
โน่ดงติปกติเลย
แม่นมันกระด้างแล้วบ่
อืมไป
เราอาบน้ำหึงเหรอ
ใช่ล่ะ
เดี๋ยวคอยนี่หนึ่งนาทีคอยกับพ่อได้นาววันนี้นะ
อาบเราไปเมื่อกี้นี่เกือบตาย
ผมไม่ได้มาอาบโดนดอกหักหนึ่งนาทีนะเขาแล่นผ่านน้ำเลย
เกือบตายแล้วบ่
เออ ดีที่มีกองไฟไว้อยู่ข้างทำไปเล่นนะเดี๋ยวหามมาห้องน้ำท่า
เนาะ
เออ
โครงการนี้เนี่ยเราจะทำเราจะทำจนเราทำไม่ไหว
อ่าไม่ต้องไวต้องไว
จนกว่าแชมป์คงแก่
อืม อืม
ประมาณห้าหกสิบเนาะ
ใช่ ใช่
หกสิบกุเทียนพอเนาะ
เพราะใช่ใช่ใช่
วัยเกษียณบ่
ไว้เกษียณแล้วก็ไปเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงหมูเลี้ยงหมา
อืม
เราก็มีวัยเกษียณเนาะ
โอ้ถึงนั้นเรารวยแล้ว
ไม่ถ้า
อืม
ถ้า ถ้าถึงหกสิบเราไม่มีแรงใช่ไหม
อืม
เราก็ไปมอบแค่ของเฉยๆ
อืม
อืม
เราทำได้ได้ตลอดเลยถ้าใครไม่ไหวก็
เอามีแรงมีแรงแบกของไปมอบด้วยเหรอ
ใครไม่ไหวก็ใส่ลูกเข็นไป
หืม
อืม
แอนไน
เราก็ถือไม้เท้าเบรกนะครับเออตาเอาข้าวสารมาให้นะลูกหลาน
เออ เออคราวนี้เออ
อืม
อันลูกหลานลูกหลานรุ่นนั้นเขาคงบอกตากลับไปพักเถอะ
อ่า ตาดูแลตัวเองก่อนดีไหมอ่ะ
เออ
เออ
ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะหลายๆอย่างไม่รู้กับกับกับปูนะหลานเอ้ย
ว่าคลิป
คอยไปเดินลุงแล้ว
เพราะว่า ผมไม่ถ่ายคลิปดีกว่าอืมเหมือนจะจะเลอะเทอะไปใหญ่แล้ว
ไม่ได้นะบางครั้งเราห้ามไม่ได้นะ
เนาะ
เราเคยทำเนาะ
เออ เห็นไหมคนอีเกตวันนี้เขาบอกไม่ต้องทำนานะไม่ได้นะ
เราเคยทำเนาะ
ต้องทำ อืมเขาเคยทำไง
ไม่น่าเชื่อเนาะสองวันเสร็จเนาะห้องน้ำเนาะ
ได้เราเราคนเดียวไม่ยากหรอก
หลายคนเนาะ
มันทีมเวิร์กนะ
เราทำจริงเล่นให้เลยทำเล่นด้วย
พ่อเสร็จแล้วบอกขั้นโฆษณาด้วย
นาน้อย
มาเลยเนาะเอ้าพี่น้อง ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ